ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดพระพลาอินทราชประสิทธิ์ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการธีรพัฒน์ศรีบุญเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระพลาอินทราชประสิทธิ์ ผู้รับการประเมิน นายจิรพงษ์ใจบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระพลาอินทราชประสิทธิ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา การบรรจุเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดพระพลาอินทราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ผลการดำเนินงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ โดยเกิดสัมฤทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยใช้ข้อมูลพื้นฐาน และคุณภาพของผู้เรียนเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพสู่เป้าหมาย และวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอง ดำเนินงานตามแผน โดยใช้กระบวนการแบบการมีส่วนร่วม และสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยผ่านกระบวนการการประชุมกลุ่มงาน โดยใช้กิจกรรม พี แอล ซี ผ่านระบบออนไลน์ และติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยแต่งตั้งให้มีผู้รับผิดชอบ โปรแกรมฐานข้อมูล ดี เอ็ม ซี และโปรแกรม สกูลมิท เพื่อจัดทำข้อมูล ซึ่งสามารถนำข้อมูลจากการบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หรือ ปพห้า ประจำชั้นเรียนแต่ละห้องเรียน มาจัดทำฐานข้อมูลลงในโปรแกรมดังกล่าวอย่างเป็นระบบ สี่ มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การประชุม พี แอล ซี ของแต่ละกลุ่มสาระ ส่งเสริมและพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน ติดตามงานอย่างเป็นระบบ ห้า มีการพัฒนานักเรียนและกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โดยมีการวิเคราะห์ความสามารถผู้เรียน โดยนำผลไปจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เน้นการส่งเสริม อาร์ ที พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ การทดสอบ เอ็น ที มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีโครงการต่างๆ ที่เพิ่มความรู้ จัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน เช่น โครงการจัดกิจกรรมวันสำคัญ โครงการพัฒนาศักยภาพด้านดนตรี โครงการทัศนศึกษา และการศึกษาแหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังได้มีการส่งเสริม และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Hand On Demand และออนไลน์อีกด้วย หก มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในชุมชน และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เช่น การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และปลอดภัย มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณของโรงเรียน ให้มีความสวยงาม ร่มรื่น และน่าอยู่ เจ็ด มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูได้ออกแบบการวัดและประเมินผล มีการประเมินผลตามสภาพจริง และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการวัดและประเมินผลจากใบงาน และแบบทดสอบในรูปแบบของออนไลน์ แปด มีระบบการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยผู้บริหารมีการนิเทศตามชั้นเรียน ในรูปแบบของออนไลน์ และนิเทศโดยเพื่อนครู หัวหน้าช่วงชั้น และผู้บริหาร มีกำหนดการนิเทศชัดเจนในปฏิทินวิชาการ มีการนิเทศอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีการดำเนินงานกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้วยการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้วยการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู เน้นให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีทักษะในการอ่านและการเขียนทางด้านภาษาไทย มีการประเมินการอ่านด้วยวิธีวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียน และมีผู้ปกครองเป็นผู้ให้การสนับสนุน นำผลการประเมินสู่การพัฒนา ได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้จัดทำสื่อการเรียนการสอน รวมทั้งนวัตกรรมการเรียนการสอน มีกิจกรรมการนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน และรายงานผลอย่างเป็นระบบ การบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ พันธกิจ และดำเนินงานตามแผนบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบตามวัตถุประสงค์ ตามระยะเวลาที่กำหนด และสรุปผลการดำเนินงาน โดยยึดหลักโปร่งใส ถูกต้อง ตรวจสอบได้การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยมีการประสานงานส่งเสริมให้ชุมชน ท้องถิ่น เป็นเครือข่ายเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการประสานงาน และได้รับการสนับสนุนจากกองสาธารณสุข เทศบาลตำบลพระพลา ทำความสะอาดสถานที่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้าได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากเทศบาลตำบลพระพลา ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการป้องกันยุงลาย ได้รับการจัดสรรและสนับสนุนครูอัตราจ้าง จากเทศบาลตำบลพระพลา ได้รับการสนับสนุนจากวัดพระพลา ในด้านอุปกรณ์ ในการทำความสะอาดให้กับเด็กนักเรียน ได้รับการจัดสรรงบประมาณการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารธุรการ และการประสานงานของท่านธนพัฒน์ กิตติวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี ได้รับความอนุเคราะห์พืชสมุนไพร จากสวนสมุนไพรจันทบุรี ในการจัดทำเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพมีการจัดทำแผนและดำเนินงานตามแผน ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ ความสามารถ และมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยการจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ให้ตระหนักในระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในวิชาชีพในการปฏิบัติงาน การพัฒนาส่งเสริมวิชาชีพให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยมีการประชาสัมพันธ์การอบรมในหลักสูตรต่างๆ ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รู้ และเข้ารับการอบรมพัฒนาความสามารถ มีการจัดทำรายงานการอบรม หลังจากเข้ารับการพัฒนา การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน มีการประชุมจัดทำแผน และดำเนินงานตามแผน มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ และดำเนินงานตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด การมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ องค์ประกอบที่สอง ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการสอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ หนึ่ง การปรับปรุงหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย ข้อ สอง การพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูและอาจารย์ และนโยบายระยะเร่งด่วน ข้อ หนึ่ง ความปลอดภัยของผู้เรียน มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาได้มีการบริหารโรงเรียนที่เน้นการมีส่วนร่วมเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบเบญจภาคี ประกอบด้วย โรงเรียน บ้าน วัด ชุมชน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง ประสานงานความร่วมมือจากส่วนต่างๆ และภายในโรงเรียน มีการบริหารงานคุณภาพ โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ ทำให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือ และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ จากชุมชน และผู้ปกครอง มายกระดับคุณภาพของผู้เรียน องค์ประกอบที่ สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษามีการดำเนินการที่มีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน มีการดำเนินการ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ โดยการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ มีการรายงานผลการดำเนินงาน ผลที่เป็นแบบอย่าง ที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง นักเรียน ผู้บริหาร และโรงเรียน ได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรม พี่จูงน้องเข้าวัด ระดับดีเด่นในระดับชาติ สอง โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัดพลับพลาเป็นไปด้วยดี ตลอดจนถึงปัจจุบัน มีการเผยแพร่ผลงาน โดยได้จัดทำจดหมายข่าว และเผยแพร่ในกลุ่มไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดพลับพลา มีการเผยแพร่ผลงานโครงงานคุณธรรม พี่จูงน้องเข้าวัด ให้กับคณะผู้บริหารสถานศึกษาในเครือข่าย เก้า วัดพัฒนาวิชาการ เพื่อเป็นการขยายผลสู่การปฏิบัติจริง ขอจบการนำเสนอการประเมินสัมฤทธิผล ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของนายจิรพงษ์ใจบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพลับพลาอินทราชประสิทธิ์ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน